สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Khet AK Channel นะครับตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม King of Warship นะครับผมก็เป็นเกมแนวเรือรบ บนมือถือเนี่ยครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผม ชอบเล่นมากในสมัยที่ World of Warship ยังไม่ลงมือถือนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมเล่นแบบจริงจังมากในสมัยก่อนแล้วก็เติมด้วยนะครับผมแบบสายเติมเลยนะ แต่ว่าอันนี้เป็นรหัสใหม่นะครับก็คือ รหัสเก่าของผมเนี่ยมันล็อกกับเฟซเก่านะเฟซเก่าเข้าไม่ได้แล้ว เท่าที่ผมจำได้ก็รหัสเก่าผมเล่นไปประมาณยศประมาณ3ดอกนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะ3ดอกอันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับนี่ เดี๋ยวมาดูยศกันดีกว่ายศตัวนี้ก็จะคล้ายๆแบบนี้มียศบ้างนะนี่ยศบ้าง มียศบ้างยศเพชรนะครับ มียศดอกเนี่ยผมเคยเล่นถึง3ดอกเลยนะครับผมเคยเล่นยศถึง3ดอกกว่าๆเลยแต่ผมจำไม่ได้ละ ก็ถือว่าเล่นจริงจังเลยนะนี่มียศ ดอกยศดาวนะครับนี่มีดาว3ดาวนะครับ4ดาว มี5ดาวเห็นไหม ครับยศ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นรหัสใหม่นะครับเกมนี้ก็เป็นเกม เรือรบแบบคล้ายๆ World of Warship นะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าถ้าจะมาเล่นเกมนี้ต้องแบบถอดสมองเล่นเลยนะเพราะว่าถ้าจะหาความ make sense ของเกมนี้คือมันไม่มีเลยนะครับผม ดูอย่างเรือผมที่ผมใช้นะตอนนี้นะเนี่ยดูป้อมปืนดิ มันใช่ของรุ่นมันไหมไม่เลยนะครับ บางครั้งเนี่ยชื่อเรือมันก็ ไม่ตรงนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของแบบลิขสิทธิ์หรือเปล่าว่าเขาอาจจะไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์อย่าง ลำเนี้ย เนี่ย ดูทรงก็ดูออกเลยว่าคืออีลี่นะแต่ ชื่อมันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับชาลิสตันแต่ว่ามันอาจจะเป็นคลาสเดียวกับอีลี่ก็ได้แต่อันนี้คือผมไม่รู้ไงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมเรือรบใช่ไหม ยิงกันอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า ตัวเกมก็จะมีอีกแนวหนึ่งก็คือเรื่องของการแต่งเรือนะครับผมคือการ อัปเกรดอาวุธให้กับเรือเราอย่างเช่นสมมติว่าเรือเดิมเนี่ย สมมุตินะก็คือเรือเดิมเนี่ยมีปืน105มิลลิเมตรเนี่ยเราสามารถนำปืน150มิลลิเมตรมาติดได้เลยเว้ยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรา ไปดูส่วนอื่นๆกันบ้างนะครับประเภทของเรือก็จะมีอยู่5ประเภทนะครับ ได้แก่เรือลาดตระเวนเรือประจัญบานเรือดำน้ำเรือพิฆาตนะครับ แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมเดี๋ยวเราไล่ไปดูทีละอันกันเนาะ ก็นี่ครับเรือ อันนี้คือเป็นสายวิจัยหลักนะ ก็จะมีประมาณนี้ครับตัวนี้เขาจะไม่ได้แยกชาตินะครับก็คือเขาปนชาติมาเลยนะแต่ว่าจะแบ่งระดับเป็นดาวเฉยๆนะครับเป็นแบบแรงกิ้งของ เรือนั้นๆนะครับผมอันนี้ก็แบบ3ดาว4ดาว5ดาว แล้วก็มีเรือที่เป็นเรือทองนะครับก็คือเรือเติมนะ เรือทองเนี่ยนะครับแล้วก็ Special นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรือแบบเรือเติมเหมือนกันนะฮะ เรือจะเป็นเรือกิจกรรมนะครับ แล้วก็อันนี้เรืออีเวนต์นี่เรืออีเวนต์นี่เรือกิจกรรมแน่นอน เห็นไหมประมาณนี้เนาะ เรือนะครับเรือประจันบานเรือประจันบานก็นี่มี ตัวละคันแล้วครับผม นะ อันนี้ เรือทองนะครับ เรือ special แล้วก็เรืออีเวนต์นะฮะ เรืออีเวนต์ก็ประมาณนี้ นี่เห็นไหม บางลำอันนี้คือมันคือเขาต้องเรียกว่ามันมีหลาย generation ครับดูมีสีสันดูมีอะไรด้วยเนาะ เป็นแบบเหมือนเป็นการย้อมแมวขายครับผม <laughs> อะไรประมาณนั้นนะโอเคไม่พูดเรื่องอะไรมากครับเดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยวเรามาดูเรือที่ผมใช้ก่อนแล้วกันนะครับผม ผมก็ใช้เป็นเรือลำนี้นะซานดิเอโก้นะครับ มันแจกผมมา3 วันนะตอนที่ ผม เขาเรียกไงนะ ทำภารกิจนะ แล้วก็จะดูตรงอัปเกรดตรงไหนวะผมจะไม่ได้นะ อัปเกรดน่าจะ อันนี้ไม่ใช่ อัปเกรดน่าจะตรงนี้นะ ไม่ใช่ ผมก็ลืมแล้วนะครับ อัปเกรดตรงนี้นี่ เห็นไหมนี่ปืน ก็นี่ครับพวกปืนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ก็ปืนอะไรแบบนี้เนาะโอเค ในส่วนที่ผมบอกคือเราสามารถอัปเกรดเรือได้อย่างเช่นตัวนี้ครับผม ฟูรุตากะของผมนะ นี่ นะครับดูปืนนะครับดูปืนตรงนี้นะ นี่ปืนกระบอกนี้เป็น152นะครับแต่นี่เป็น140นะผม นะ นี่ครับอัปเกรดปืนได้แต่รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกันนะต่างแค่ ดาวครับผม นี่ส่วนอัปเกรดแล้วก็ตอร์ปิโดครับผมก็มีทั้งแบบ ตัว500 มม.นะครับ Mark 2แล้วก็นี่ เป็นตัว450แบบคูณ2ฮะอันนี้ก็คูณ3เห็นไหม ซึ่งลักษณะก็คือแตกต่างกันเลยแต่ว่าใส่ในเรือลำเดียวกันได้ อะไรประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้มันก็แต่งเรืออะไรอย่างนี้ได้ครับ แล้วมันก็จะมีของขายซึ่งผมต้องบอกเลยว่า เกมนี้อาจจะเป็นแนว pay to win ด้วยซ้ำนะครับก็คือใครเติมก็คือเทพนั่นเองนะซึ่งคุณจะมีของดีๆใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด คุณสายฟรีนี่อาจจะต้องเล่นนานหน่อยนะ อันนี้จะเป็นพวกแพ็กเกจนะครับมีอะไรมาขายเต็มหมดเลยนะผมก็ ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะเราแค่มา แนะนำให้เฉยๆครับแล้วก็เป็นเกมหนึ่งนะที่ผมเคยเล่นเฉยๆนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะครับ แล้วก็ที่เห็นมันขึ้นเป็นบั๊กแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับผม อะไรเนี่ยบั๊กแบบนี้นะครับคือ มันเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าในมือถือผมมันไม่รองรับภาษาไทยนะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เล่น Android ปกติก็น่าจะเป็นภาษาไทยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกดเล่นกันเลยนะครับ เกมนี้มันเป็นเกมล็อกเป้าด้วยนะครับผม ซึ่งถือว่าก็เล่นง่ายอยู่นะล็อกเป้านะครับ มาอันนี้ก็จะเป็นแบบ 6v6 นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าห้องเต็มหรือเปล่านะ
DEFCON 1.
เกมก็ค่อนข้างออกจะดูแหลกๆหน่อยนะครับผม นี่ครับเลี้ยวเรืออะไรก็ ค่อนข้างคล่องเลยนะ ไม่มีช้าไม่มีอืดเลย ผมมีเรือดำน้ำด้วยครับ เรือดำน้ำเกมนี้ก็สามารถดำน้ำได้นะ ไม่ใช่ว่าดำไม่ได้นะครับผม แล้วก็จะมีการยิงแบบกด Z ของ World of Warship ด้วยนะก็คือการ ติดตามกระสุนนะครับ แบบนี้นะครับผม ก็คือกดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมวงเล็บไว้ให้นะครับ แล้วก็มีเปิดไมค์ด้วยนะ แต่ผมไม่เคยเปิดนะ แล้วก็อันนี้กล้องซูมนะครับ แล้วก็ อันนี้แบบ มุม top view นะครับ ก็คือมุมบนนะ ประมาณนี้นะ ก็ดูเล่นง่ายดีครับ เจอเรือ เดี๋ยวขอยิง ลำนั้นก็ได้นะครับ ล็อกเป้าครับ
Our ship has been spotted by the enemy.
ก็ยังโดนนะ ก็กะเอาครับผม เห็น ไหมโอ้โหโดนเต็มๆเลย
Enemy ship's radar destroyed.
ใกล้จะแตกแล้วครับ แตกแล้ว เรียบร้อยครับ
Beautiful blow.
คิวแรก
Enemy ship sunk.
ยืนลาดเพื่อนดีกว่า นี่
Beautiful blow.
<laughs> ได้มา2 แล้วลาดเพื่อน
Enemy ship sunk.
นี่ครับเรืออะไรนู่นอยู่ตรงนู้น แค่ไม่ได้อ่านชื่อครับเพราะว่า
Enemy ship's engine destroyed.
ชื่อบางลำมันก็เพี้ยนนะ จำไม่ได้นะครับ
Brilliant!
นี่ครับตอนนี้เอาฟรีไฟครับยิงฟรี
Confirm penetration.
ไปครับ
Beautiful blow.
คิว3คิว แรก
Enemy ship sunk.
เรือจัน บาน
Enemy ship's radar destroyed.
อันเรือลำนี้ไม่มีตอร์ปิโดนะครับ ทาเลโก้นะที่ผมใช้นะแต่ว่า มันเป็นแอตแลนตาคาร์ใช่ไหมแอตแลนตามีตอร์ปิโดนะแต่เกมนี้มันไม่มีนะมันเอาออก แต่ก็อยากที่ว่าครับว่าถ้าจะถามหาความ make sense ของเกมนี้ก็อย่าไปพูดถึงมันเลยนะครับ เอาสนุกแล้วกันนะ ระยะยิงไม่ถึงครับ อุ้ยถึงเมื่อกี้ มันล็อกเป้าให้อยู่แล้วครับเราแค่กะเอาเฉยๆนะ กะระยะที่มัน จะตกโดนนะครับ
Our ship has been spotted by the enemy.
เปลี่ยนเป้าหมายก่อน
Brilliant!
เห็นไหม
Enemy ship's radar destroyed. Brilliant!
Assist น่าจะ assist นะ โอเคมีเรือโผล่มาตรงนี้ครับ ก็จะเป็นเรือประจำบาน
Brilliant!
ตอบ
Brilliant!
ผมไม่แน่ใจว่ายิงกับบอทหรือยิงกับคนนะผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน มันเป็นภาษาจีนหมดเลยครับผม กลับแล้ว
Brilliant! Brilliant!
จะตายแล้วครับ
Beautiful blow! Enemy ship sunk! Beautiful blow!
โอ้คิวอีกแล้ว
Enemy ship sunk!
คิวง่ายมากๆ ไม่แน่ใจว่าเน็ตปิงหรือเปล่านะครับ มันดูว้าบๆยังไงไม่รู้ แต่รู้สึกว่าตอนนี้จะได้มาหลายคิวเลย
Brilliant! Enemy ship on fire!
อุ้ยเลือดเหลือ 27
Our ship has been spotted by the enemy!
ตายครับ จบแล้ว ยิงไปเยอะอยู่นะเมื่อกี้หลายตัวเลย คิวไป6ครับ damage แสนกว่าๆนะแสนนิดๆก็เนี่ยได้ทองได้อะไรมานะครับอันนี้ก็เป็นโอ้ได้ MVP ด้วย งานยิงไป6ไม่ตายเลยน่าจะเป็นบอทมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มีเรือดำน้ำด้วยเรือดำน้ำก็ ไม่ทำอะไร อันนี้คืออ๋อนี่คือคล้ายๆเหรียญครับ ดูได้อะไรมาเต็มเลยเนี่ย มันภาษามันบั๊กนะครับผมเลยอ่านไม่ออกนะ มันขึ้นว่าอะไรนะครับ ตั้งค่าภาษาผมก็หาไม่เจออุ้ยเลื่อนยศ เป็น2บ้าง นี่ไงผมได้ปืน356 มม.มานะครับแล้วก็110เดี๋ยวเราลองใส่กับอันนี้ที่ได้ไหม ผมแต่งให้ดู บางทีอันนี้ไง อันนี้คือเปลี่ยนปืนนะ อันนี้เป็น 400 เหมือนกันนะครับ น่าจะใส่กับเรือพิฆาตนะ ส่วนไอ้ 356 แล้วก็จะเป็นเรือประจันบานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาแนะนำเกมที่ผมเคยเล่นนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลืออีกเกมหนึ่งนะ ที่ผม เคยเล่นนะครับ แล้วก็ชอบเล่นด้วยนะครับผมนั่นคือเกมWarship Battle นะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายละ จุ๊บๆ